ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมครับ เอฟ ซี คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆจากช่องโชคพารวยนะครับ ครับมื้อนี้ก็ได้พามา ตามแนวทางของวัดป่าคำชนนะครับผม วัดป่าคำชนนะครับผม สิได้พามา ไหว้หรือมาได้ แนวทางเนาะครับผมก็รอติดตามหรือรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับพอดีว่าก็ มี แม่นาคีเนาะครับผมขึ้น ก็ อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมมีโอกาสเข้ามา วัดคำชนหรือ ไอ้คำชะโนดสองนะครับผมก็รอติดตามหรือรับชมไปพร้อมๆกันครับผมว่าจะเกิดอีหยังขึ้นครับผม ครับผมก็ตามโชคมาเลยครับ
เอาเพิ่นเพิ่นจุดธูป
แม่นเรามานั่งจุดธูปอยู่นี่แหละ
ครับ
เพราะว่ามันใหม่อยู่เด้ตอนที่ผมมาเนาะ
ครับ
โตเรามันอยู่พุ่นแล้ว แต่ว่าธูปเราจุดแล้วเป็นหยังสองอันคือบ่ใหม่
บ่มัน
แล้วเราก็เป็นผู้จุดน่ะสี่อันเรียงกันแล้วก็อันที่ห้าอยู่นี่
อ๋อเพิ่นจุดธูปแปลกๆเด้ครับ
เออจุดธูปแปลกๆครับผม
ของเพิ่นหมดเลยบ่ครับอยู่นี่
แม่นของเพิ่นหมดเออ
จุดเจ็ดดอกบ่ครับ
เออ ห้าหก
แม่นบ่ครับ
ห้าหกเจ็ดเจ็ดดอก
เจ็ดดอก แต่สองสองดอกบ่ไหม้
แม่น บาดนี้เราเราไปจุดทางนั้นสี่บาดนี้ บาดนี้เราก็มีหมู่อยู่หั่น
อืม เอา
บาดเรามานะเรานั่งพับเพียบหมู่อยู่นี่
ตอน ตอนเพิ่นมานี่เห็นบ่ครับ
พ่อจำเป็นผู้เห็น บาดนี้ก็เลยเอิ้นกันมาเมืองจ้ะ
อ๋อ
เรามานั่งอยู่นี่
ใช่แล้วครับเพิ่นเขียนอยู่ไส
นี่ห้อยเราเขียนอยู่นี่ล่ะนี่นี่มองมองเลขแปดนี่มันเป็นธรรมชาติตัวนี้แปดธรรมชาติ
อืม อ๋อเป็นแปดคือแปดงามแท้
แต่แต่ว่าเราเขียนนี่คือ เก้าเก้าแล้วก็เก้าแปดอยู่นี่
เก้า
เก้าเก้าเก้าแปด
ตัวเราก็นั่ง คือนั่งเงือกนี่แหล้วเนาะว่าเราก็ได้ท่านั่งพับเพียบนอนยาวๆหมูบอยู่นี่
ครับ ครับ
ขาก็จุ่มน้ำอยู่พี่แต่ว่าจักเราอยู่แต่ยามใดแล้วเฮาบ่ฮู้แต่ว่าเสือเราเปียกเบิด
อืม ครับ
เราก็สิลงน้ำอยู่ดอกเดียวเมืองส่งแต่ว่า
ครับ
คันบ่ลงน้ำเสียมันก็บ่เปียกบ่เปียกเนาะ
แม่นครับ
ครับ
บาดนี้ บาดนี้ก็น้ำก็ปกติจังซี่แหละมาเห็นเราหมูบอยู่นี่โอ้แสดงว่า
ครับ
เราลงโดนเติบเนาะ
แม่นครับ
ครับผมนี่ล่ะ
ตอนตอนมานี่บ่มีคนเห็นเลยบ่ครับตอนเพิ่นมา
ตอนมาพอจำมันกวาดที่ผมเห็นลิ้นแหลบอยู่
อ๋อเห็น
เอ้า ไปไสแล้วบาดว่าซั่นก็คล้ายๆว่าเห็นแป๊บเดียวแม่นบ่ ก็หาตัวบัด
กับใครอยู่เพิ่นขึ้นมาผมย้านเพิ่นบ่ขึ้นมานั่นแหล้ว
อืมครับ ครับผมบาดนี้ผมมาเห็น พอจำพอดีพอจำคือมิดแทนในว่างว่าซั่นบ่มีหยังบ่ว่าซั่นโอ้ยมาพี่มาพี่ว่าซั่น
ครับ
บาดนี้ก็เอื้อนกันมาแล้วก็พอจำแล้วก็มีขันหาอยู่แล้วเนาะเราแต่งไว้แล้ว
ครับ
แล้วก็ขันหาให้ แล้วบาดก็พากันถามเลข เราก็เขียนเก้าเก้าเก้าแปดให้อยู่นี่ล่ะขันก็
เก้าเก้า
เก้าเก้าเก้า
ขัน
กับเก้า
แปด
หาก็ตั้งไว้หั่น
แปด ครับ
เราก็ปลดสอยทองเราเด้ใส่ขัน
ครับ
เราคือเราบอกอย่างเนาะตอนนั้นเนาะนั่นแหละครับผม
อืม
แล้วเราก็ย่างขึ้นไป
ครับ นี่ก็เป็นเรื่อง
แต่ว่าแปลกมองที่ว่าหนึ่งเราบ่เราบ่เปิดหน้าเด้ครับปิดหน้า
ครับ
ครับ ก็มีหยังแปลกๆอยู่เนาะ
ก็มีแต่เรื่อง
อันนี้นี่ธูปธูปเราจุดได้หน่อยซี เราเนี่ยแหละเป็นผู้จุดนี่ยังเสียบอยู่นี่ครับผมหางธูปนี่
อืม อืม ธูป
ครับสูบ
อยู่พู้นเจ็ดดอก อยู่นี่สี่ดอก
นี่ซีครับผม เราเป็นผู้จุดตอนนั้นก็ใหม่ว่าท่านหมดแล้วก็มันหมูหบอยู่นี่ครับผม
อ๋อหมูบ หมูบอยู่ตรงนี้เลย
ครับเฮาเห็นที่แรกเฮาก็บ่
ได้เห็น
เฮาก็ตกใจเฮาก็ตื่นแล้วเนาะไผก็ย้านเด้
ครับ ครับ
ครับ นั่นเนาะ
อืม แปลว่าเพิ่น เพิ่นเขียนให้เก้าเก้ากับเก้าแปด
แม่นเก้าเก้ากับเก้าแปดเขียนให้เลยเอาเอานิ้วนี่แหละยังซี่เนี่ยเขียนให้
ครับ
เก้าเก้าแล้วก็
ครับ
เก้าแปด
เก้าแปดอืม
เออเออเลขเลขแปดเราบ่เกี่ยวกับจังซี่ เราเราสิมาจังซี่นะเลขแปดเรา
เป็น เป็นจั่งใดครับเลขแปดเพิ่น
ตอน เลขเก้าเราเขียนปั๊บมันว่าเลขเลขแปดเราสิเกี่ยวขึ้นจังซี่ลงมาจังซี่
ครับ
อื
เออตอนเราเขียน
อ๋อ
ม
น่ะเขา
ครับ
แต่ว่าเขาหัวเป็นเลขแปดแต่ว่าเราหมุนลงจังซี่
ครับ
ก็แล้วแต่ถนัดเนาะ
ครับ
แม่นครับ
แต่ว่าตุไทเฮามันสิเขียนจังซี่แม่นบ่
แม่นครับเขียนทาง
แม่นครับ
เออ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 เครื่องเทิงม้วนลงซี่แต่ว่าตัวเรา
เทิงลงล่าง ครับ
เราม้วนลงซี่เออจ้ะ
อืม หมุนจั่งซี้
อืม
อันนั้นตามสังเกตครับ
อืมเป็นเก้าเก้ากับเก้าแปด
ครับ
โอ้ย ห่าเที่ยย่าเพิ่นมาให้
ครับ แต่ว่าตอนโลง ก่อนหน้าบ่เห็นเห็นตั้งแต่เรามานอนอยู่นี่แล้วนั่ง
อืม
บ้านเราก็หันหลังวิดน้ำใส่เจ้าของ เล่นน้ำนะ
ครับ
ขาเล่นน้ำเด้จุ่มเราก็บ่ย้านวะ
ครับ
โอ้เฮาก็ย้านแทนเราหูเด้
ครับ
เราลงเล่นหม่องนี้แต่ว่าขาเรานี่มีห้อยสอย เราสิบูหม่องหันมาหรือแม่นเราลอยมาแต่ทางที่เฮาก็บ่ฮู้แม่นบ่
ครับ
หรือแม่นเราลงทางนี้แต่ว่าเราเราเราลงเล่นเฮาก็บ่เห็นแม่นบ่
ครับ
ครับผม เราสิลงลงอยู่ดอกเพราะว่าเสียแล้วเปียกเบิด
เสียเปียกหมดแล้ว
ครับผมครับ
อืม
นั่นแหละ
ทางนั้นมันน้ำก็บ่ได้เลิกปานใดเนาะ
ครับน้ำลงได้อยู่บ่ได้เลิกน้ำคลอง
โอ้ผม คันน้ำเลิกกว่านี้ผมย้านบ่เห็นนั่นแหล้ว
อืมไผครับ
ย้านเพิ่นไปแล้ว
อืมครับ
พู้นแหล้ว
ครับผม
จักสิไปทางใดแล้วไป
ครับผมเฮาก็
อืม
เฮาก็ให้เกียรติเราเนาะจังหน่อยก็คือนี่ล่ะตามเหตุการณ์
แม่นครับผม ครับ
บาดขึ้นไปปั๊บเราก็ เราก็เราก็ผีเด้เราเซ่เขาผีเด้
ครับ
อืม
ตัวเรา
ครับ
เราก็ปลดสอยออกสอยทองเรานั่นล่ะใส่ขัน
ครับ
เก็บไว้ให้เราส่งขึ้นกันเรียบร้อย
อืมครับ
บาดนี้เฮาตอนนั้นเฮาบ่ฮู้จักว่าเป็นไผ
ครับ
พ่อขึ้นไปพ่อเหตุการณ์สงบเนาะ
ครับ
เราก็ไปนั่งอยู่ทางหน้าก็เลย ก็เลยคิดว่าสิติดต่อญาติได้จั่งใด
ครับ
ก็เลยคิดพ้อโทรศัพท์ เราก็เลยสแกนนิ้วมือหรือกดรหัสให้นั่นล่ะ
ครับ
ก็เลยได้โทรหาแม่เรา
อืม แปลว่าเพิ่นมาผู้เดียว
แม่เราก็มา แม่นมาผู้เดียวครับผม
อืม
รองเท้าก็บ่ใส่เกิบก็บ่ใส่
ครับ
ว่านี้ แม่เราก็ดีใจเพราะว่าหากันตั้งสุดเช้าจนจนช่วงเวลาเวลามาฮอดพี่มันช่วงเที่ยงเลยเด้
เที่ยง
อืม
ช่วงเที่ยงแล้วทั้งพุ่นให้ว่ากินข้าวกินน้ำบ่ได้แล้ว
แปลว่า อ๋อ แปลว่าหายตัว
ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งญาติ
อืมหา
จากพู้นมาพี้
ครับผม ว่านี้
โอ้ว่าแล้วขนลุกเด้อผม <chuckles>
ครับ ว่านี้ก็ดีใจถ้าเห็นกันก็จนบ่รู้จักความสิเฮ็ดพู้นแหล้วความเห็นลูกเนาะดีใจ
ครับ แม่นครับ
ว่านี้ก็
เผื่อปู่ย่าเพิ่นสิมีแนวอยากบอกเนาะเพิ่นค่อยพามาพี้
ก็นั่นแหละ อืมแม่นครับผม แต่ว่าตัวเรานี่คือมันสิทะลุภพนะความรู้สึกผม
ครับ
ภพหนึ่งที่เราเห็นอยู่นี่คือภพมนุษย์เราเนาะ
ครับ
อีกภพหนึ่งนี่เราสิเห็นเป็นเป็นภาพอีกเพราะว่าตอนเราย่างไปเราหมุนเรามองเลย
อืม เป็นเบลอ ๆไปจั่งซั้น
ครับผมเราย่างออกไปหันเราก็เอิ้นหาแม่แม่
ครับ
แม่ย่าหรือมันแม่เรา
ครับ
นี่แหละมันก็มีสองประเด็นเนาะแม่เนาะ
ครับ
ครับ
หรือมันแม่ย่าอยู่นี่หรือมันแม่ย่าพุ่นแม่แม่อีหลีเราที่ให้กำเนิดที่เราเอิ้นครับผม
ครับ ครับ
ครับอันนี้ก็เว้าสู่กันฟังเนาะ
ครับผม
ครับผม
ความเป็นมาก็เป็นสิ่งที่ระทึกใจอยู่
ระทึกอยู่เดะครับผมคันเป็นจั่งซี้
เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เฮาบ่ได้ตกได้แต่งหรือว่าบ่ได้แสดงเองหรือว่าบ่ได้กำหนดขึ้นเอง
ครับ ครับ
ครับผม
แม่นครับ
มันเป็นไปตามนี้แต่ว่าก็ขอออกตัวอยู่ว่าตามที่ผมได้ถ่ายทำไปเนาะ
ครับ
ก็ด้วยความหนึ่งล่ะเป็นห่วงสองก็หนึ่งก็สิได้เห็นนำกัน
ครับ
ผู้อยู่ผู้ผู้ญาติก็สิได้เห็น
ครับ
ทุกคนก็สิได้เห็นว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้
ครับ
ครับ
เพราะว่าเหตุการณ์ตอนถ่ายถ่ายอยู่หั่นเฮาบ่ฮู้ได้ว่ามันสิเกิดหยังขึ้นหลังจากหลังจากตัวนี้
ครับ ครับ
หรือว่าเราลุกขึ้นเราตรวจน้ำก็ได้แม่นบ่หรือว่า
ครับแม่นค
แม่นครับ
เราไปไสต่อแม่นบ่เราก็
รับ
ครับ
สิได้เห็น
ครับ
เพราะว่าเราบ่ฮู้ว่าเราเป็นไผตอนนั้นแม่นบ่
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ถึงมือญาติแล้วก็ถือว่า
อ๋อครับผม
เออก็ดีครับผมเนาะ
อืมครับผม
ครับ
ทุกคนก็ช่วยกันครับ
ครับ อ๋อ ขอบคุณพ่อผม
ครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับทุกท่าน
ครับ <chuckles>
ครับผมก็ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผม แนวทางครับผมจากย่านาคีนะครับผม ได้เก้าเก้าเก้าแปดนะครับผมคือมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผมก็ได้ไปนอนอยู่ข้างน้ำนะครับผมเพิ่นก็เลยเขียนตัวเลขให้หม่องบันไดเนาะครับผมนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมก็โชคก็ได้มาตามแนวทางให้กับ เอฟ ซี แล้วนะครับผมอ่ะบาดนี้ก็สิได้ไอ้ได้ไอ้รูปนะครับผมรูปที่ว่านางรำนะครับผมเพิ่นถ่ายติดหน้าแม่ย่าเนาะครับผมติดหน้าแม่ย่าเบิ่งครับว่าจะเห็นชัดผมว่าก็โชคก็ว่าเห็นชัดอยู่เนาะครับเนาะครับผมก็ลองกลับเบิ่งคลิปได้เนาะครับผมครับครับผมถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยครับผมโชคพารวยครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ